โอ้โห นี่แหละครับ มา บาดเนี่ย ยังก็จะบด
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
เออ โอ้
โอ้ย ตั๊กแตน
เออ
พูดไปเบิ่งต้นขามหมดเด้อ
นี่ต้นขาม
แม่น แนวนั้นน่ะ
เออ อ่ะ มื้อนี้เมนูเฮานี่สิเอาไปยั่วใส่กับตำบักหุ่งครับ ยั่วใส่กับตำบักหุ่ง อุ้ย เบิ่งสูตรตำบักหุ่งเพิ่น นี่แหละครับ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ นี่คือวิถี นี่คือแนวทางการทำคลิปของแบบเค็งๆ แม่นบ่บัด
ถูกครับ
อ่ะ ต่อไปตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ บ้านเฮา อู้ พริกแม่ นี่แหละครับ คือกลิ่นอายของความเป็นแบบเค็งๆ เออ โอ้ย สากนี่แม่
จะเค็งบ่เค็งแล้ว พุ่น เบิ่งเตาพุ่น
เบิ่งเตาครับ <laughs> สามขากับสามขาไหม้พร้อมนะ เตาก็ได้ โอ้ย เค็งคัก บักหุ่งใส่ครับบาด เอาละบอส หยิบมันอันนั้นมันหลายถ้วยตัวน้อง หลายถาดอันนั้น บ่เป็นเส้นบักหุ่งเนาะ เบิ่งมีด เบิ่งมีด เอา ใส่อันนี้บักเล่นหรือบักเขือเทศได้
เขือเทศ
เขือเทศ
เขือเทศ แม่น
คันบักเล่นนี่เป็นจั่งใด เนื้อป้อมๆ น้อยๆ บ่ เขียๆ บ่นั่น
มาเขียๆ นั่น
ที่จริงใส่บักเอิกนำก็ได้เด้เนาะ
แม่น
เขียเอิก
ใส่บ่นี่
หยอดน้ำปลาร้าลงไปครับ นี่ เอา น้ำปลาร้าสิเข้าก็เข้าเด้อ
โอ้
เอาแล้วน้ำปลาวะครับ ยั่วบัดบัด เอ้า บ่ใส่บักนาวบ่ไอ้
บ่
ใส่บักกูดซั่นบ่
แม่น
เออ กูด
แบบเค็งๆ นี่
ย่านบ่เค็ง
ย่านบ่เค็งเด้อ ยั่วบัดนี่ มาครับบัด โอ้ย เรียบร้อยบ่ไอ้
แม่น บ่ต้องซิมนะรุ่นน่ะ
รุ่นนี้บ่ต้องซิม
แม่น ดังดมเบิ่งฮู้เลย
เป็นไงบ้าง หอมบ่
หอม
มาครับพี่น้อง บาดเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ อยู่แบบบ้านๆ ได้หลาย ตักหยังก่อนนะบัด
ตั๊กแตน
เออ เอา อุ้ย นี่แหละครับ บ้านเฮา เออ มาพี่น้องมา โอ้ เยอะไกลแน่เด้อ เป็นไง เป็นไงกับบัด
พริก พริก
บ่ต้องหยังหลายเนาะ บ้านเฮาเนาะ ตามฤดูกาล ใส่โดนบ่เนี่ย
ชั่วโมงนึงอะ
สองรสอยู่
นั่น
สุดยอด บรรยายบ่ถึงเด้อ มื้อหน้ามีโอกาสสิพาพี่น้องไปเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศไอ้ไต่ตั๊กแตนเนี่ยเนาะบัด
แม่น อันนี้กรอบเนาะ
โอ้ย บอกคำใหญ่ง่าย แซ่บอีหลี สุดเลย เอา สำหรับมื้ออื่นครับ พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเค่งๆ นะบัด
ครับ
ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง แล้วมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดหม่องไหน โอ้ โอ้ เอาบัด
สุดยอด แบบบ่ต้องบอกใครกันเดียว
เอา
นี่ละ
เอามึงดู อันนี้บ่ได้วะเนาะ
บ่แล้ว จุดจอดจุดไฟมึงเดียว
คักอีหลีครับ เอ้า สุดท้ายฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้ช่องน้อยๆ นี่นำหน่อยเนาะ เฮ็ดด้วยหัวใจ สร้างกันด้วยหัวใจ รวมถึงพี่เอกแบบเค่งๆ นำ ฝากไว้นำครับ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจ สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ